พอะไรสมัยก่อนนี่ก็ไอตอนที่เขาบอกว่าเป็นโควิดใหม่ๆเขามีภาพให้ดูในภาพคนที่ตายหน้าวัด เราะกำแพงวัดบวมขนาดไหนเนาะ
อืมครับ
ทีนี้เขาก็เอาออกเขาไม่ให้ดู ก็กลัวเราตกใจกลัวตายอย่างนั้น ไอ้พวกที่ตายอย่างนี้เหมือนกับตายไม่มีญาติมีพี่มีน้องมีอะไรก็บอกกักขังหมดเลย สมัยก่อนไม่ใช่อย่างนี้มันเขาก็สอนลูกหลานไม่ที่อย่างนี้อะไรนี้ รวยขนาดไหนก็เขาไม่ไปเนาะ ยังไงก็ไม่ไปหลวงตาไม่เคยปิดจมูกปิดปากหรอก
เราอยู่ที่อย่างนี้อยู่แล้ว
ก็อยู่ตาอยู่ปลอดภัยแล้ว
เอออยู่ไกลผู้คน
ปลอดภัยอะไรวันเจิมนี่ตกไปวันหนึ่งเหลือเท่าไหร่นะเจ็ดแปดร้อยคน ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนเนาะ
อืม
ศรัทธาหลวงพ่อ
เออก็มาเจิมอ่ะ
เออ
ก็หลวงพ่อมีบุญแล้วมันไม่มาใกล้หรอก
<laughs> ใช่ หนูก็โชคดีวันนี้ได้เจอหลวง
<laughs> บารมีสูงแล้ว
อาจารย์เราเรามาที่นี้เราไม่มีที่พัก เออเพราะตอนนี้เราก็มีน้ำมีอะไรพร้อมเราก็เจาะน้ำบาดาลมีไฟมีอะไรเราก็ ถ้ามามากเกินเราก็ลบมานี้ก่อน
อืม
อืม
เออถ้าไม่ค่อยเกินเท่าไหร่เราก็ไปปราสาทตะเมือนเนาะ
อืม
มันไม่ใช่เราอยู่ที่เดียวเลย
อบเมียนตะเมือนประสาทตะเมือนพ้อง
เออ
มันทั้งตัวตาไปหน่อย
แต่ตัวเจ้าไม่น้อย รุ่นหลังมาเจิมลงเวท
อืม
ตกตาตะเมือนไม่แน่นะเป๊ะประทหารไม่เจริญไม่แน่
อ๋อ
ก็เลยเกะกะเกรงยพงเนี่ยตัวเจิมที่เจี๊ยบของทหารเนี่ยนอเตียน
อืมอืมแม่นแม่นแม่นเราจะกึดเหรอ
โอ้ย
จะกึดเหรอ
คือเปลี่ยนนะเปลี่ยนที่
อืม อืม เราจะไปติดคนอื่นๆมาแขกมาเยอะอ่ะ
เออ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าใครติดมาเราก็ไม่ทราบ
ครับ อืมอืม
ค่ะ
ไอ้เหมือนพวกคุณนายทั้งหลายเวลาเขารณรงค์ให้ไปฉีดยาที่โรงพยาบาลมีรถอย่างดีๆไปแต่น้ำมันไม่เอาไปกิน
ไปไปติดไปกินที่นู่นเหรอคะ
ไม่ใช่ไอ้เราก็ด่าเหมือนกันเราบอกเลย ไอ้นึกว่าพยาบาลก็จะมีน้ำให้พวกเองกินพอบอกไปฉีดยาทั้งวัน
อืมค่ะ
สี่โมงห้าโมงก็ยังไม่จบ
ฉีดเยอะๆไงฉีดเยอะๆเขาบอกฉีด
อืม
ไอ้ที่ไปฉีดที่โรงพยาบาลนะ
ต้องฉีดน้ำ
ค่ะ
รถอย่างดีถ้าติดไปมันก็แพะสองแพะไปกินบ้าก็ว่าจะได้ฉีดยาจบเนาะ
ครับ อืม
อืม
ช่วยตัวเองก่อนเนาะ
อ่านี่ก็บอกว่าคนที่ไม่มีสติสัมปชัญญะความรู้ตัวนึกว่ามีแต่รถนั่งไปก็อะไรไม่เอาไปก็ยัง นี่ก็บอกว่าคนลักษณะอย่างนี้ปิดตัวเองไม่เป็นและครอบตัวเองไม่เป็น ไม่มั่นใจตัวเองไม่ซื่อสัตย์ตัวเอง
ค่ะ
หลวงตาไม่ใช่อยู่ดงอยู่ป่าอย่างนี้ หลวงตาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นั่นแหละ
ไม่ไปไหนเลยเหรอคะ
อาจารย์เราดาคนสุรินทร์เยอะ เนาะ
ครับ
ไอ้ที่อื่นเข้ามาจนพอแล้วไอ้คนสุรินทร์ยังไม่รู้กับเขา
อืม
จนหลวงตา บอกว่า ไอ้พวกท่านทั้งหลายต่อไปพวกท่านต้องกลับเนื้อกลับตัวกลับหัวกลับหางกันใหม่มันไม่ใช่ได้ยินแต่ข่าวพวกท่านก็ตื่นตัวไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ต้องสอบถามคนเฒ่าคนแก่คนไหนที่เคยกินยาสมัยก่อนว่า สมัยที่เป็นโรคระบาด ถามดูคนอายุแปดสิบเก้าสิบก็ถามได้ดูถ้าเกิดยายคนไหนจำยาได้ก็ถือว่ายายคนนั้นได้บุญกุศลอย่างสูงส่ง จะได้บอกลูกหลานต่อ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครสืบต่อก็หมดเนาะ
เออ
<laughs>